มาดูลีลาการตัดหญ้าของภารโรงโรงเรียนบ้านแกเสนียดกันครับ นี่คือภารโรงบุญทันนะครับ สเต็ปการทำงานของเขานะครับ ฉายา ฉายาภารโรงหน้าตาย ดูกับสเต็ปของเขานะครับ เก็บหญ้าข้างต้นไม้นะครับ เขาบอกว่า อันนี้ก็ใกล้นานไม่ได้นะครับก้อนหินนะครับ เดี๋ยวก้อนหินกระเด็นใส่ตากรรมการแล้วจะยุ่งนะครับท่านผู้ชม ได้ทั้ง ได้ทั้งงานได้ทั้งหญ้าไปให้วัวนะครับผม สุดยอดไปเลยจ้า